สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้เรามา
หน่วยเคลื่อนที่เร็ว
หน่วยหน่วยหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ปั๊มลมเร็วครับ จะมา เป่ากรองนอกสถานที่หน่อยครับเขามีแต่ปะยางนอกสถานที่แต่เราเป่ากรองนอกสถานที่ครับ ได้ข่าวว่า คันไหนเครื่องฮีท หกล้อหรือรถคันไหนวะ นี่ทีมงานไหนเนี่ย อู้ อุตส่าห์ไหมเข้าทางไหนนี่ เข้านี้เปล่า ไหนอู้อุตส่าห์สวยรัว ใครขุดพี่หมูบ่ นี่พี่หมูขุดหรือเปล่า
ตัวต่อไหม
ไปไปไป นี่ เรามาเป่าเป่ากรองครับไม่รู้ว่าคันไหนเครื่องฮีทครับต้องใช้ทางลมด่วน เออ แล้วก็เคลื่อนย้ายมาให้ อ่าพี่เอกถอยดีๆ ถอยเซียนๆเด้อ
ตุ้งกะที
อืมอันนี้เครื่องข้างไหนนี่
ไมโคร
แมคโครบ่ เป็นไร มาน้ำตันเลยบ่ เครื่องฮีทเลยบ่ โอ้พี่เอก ไป ตัดเครื่อง บ่ อย่าฟ้าวบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มรอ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  โอ้ ฮิโรชิ ซาซิกสองสองห้าอุ้ยสองสองห้าเลยเหรอ
นะ ตูดหม้อ
สุดหม้ออ่ะ เออผมเพิ่งเคยเห็นครับ สองสองห้าตูดหม้อ อ่าเสียหมู สวัสดีครับเสียหมู
โอ้ดูดีครับโอ้เดี๋ยวเจอกันโดนครับโอ้
โอ้ ขุดสางามนะวะลูกพี่
เจอกันโดนครับ
ขุดสางามนะวะ ขุดสางามนะวะ
อืมขุดสาซื้อๆบ่ได้งามดอก
เออ ปาดประมาณเกือบพันเที่ยววะเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
ประเทศไทยเนี่ย
แถวนี้แหละ
บ่
จะเอามาเป่ามาน้ำ
อ๋ออยู่นี่ไม่มีทางลมบ่
เป่าทางรุ่ม อืม อืม
ยังไม่ได้เป่าเลย เอามาขับอยู่นี่ได้นานยังนี่
กำลังได้มาสองสามวันเอง
อ๋อมาสองสามวันรถเขาก็เสียเลย
บอ
อ๋อบ่ ว่าคันคือคันใหญ่เหรอวะ
สองร้อย
เออ
สองสองห้าเบส
มันมันใหญ่กว่าไอ้ตัวนั้นอยู่เลยเนาะมันเป็นแต่ แต่มันเป็นตูดหมอใช่ไหมเนาะ ดูป้อมป้อมแก้วนภา รถอยู่ใส่เนี่ยแค่ไหน บ้านนี่นะ
บ้านไปนะก็เรียกโคตรสะอาดไป
อ๋อเท่าแกมันเสี่ยง
ถ้าซื้อเท่าแก่ยังบ่ทันหู
โอ้ ซื้อเท่าแกเจ้ายังบ่ทันหูเลย เดี๋ยวปั๊มลมรอ
ครับ
โอ้
ทำไมฮะ
เครื่องฮีทครับ ต้องเป่าหม้อน้ำด่วน แอม เดี๋ยวมาดูหน่อย ผมไม่เคยเห็นฮิราชิตูดหม้อครับ อู้ เปิดประทุนเลยบอก นี่เป็นเครื่องอีซูครับ อู้เครื่องอีซูหกสูบเลยนะ เออเป็นเครื่องหกสูบเลยบ่ เครื่องใหญ่เหรอวะ โอ้เครื่องยังอุ่นๆอยู่เลยอะ หม้อน้ำตันเหรอ โอ้โหสายไฮดรอลิกไหม บอกยางไงวะพี่น้อง ไม่สายใหญ่จังอะ แม่มระบบยังเนี่ย เยอะแยะไปหมดครับ อาจจะต้องมาเป่ากรองก่อน มาแต่ค่ำเลยครับค่ำแล้ว นี่เสียหมู มาขับอยู่นี่นี่เองเพิ่งขับได้สองสามวันเอง ไปเดี๋ยวปั๊มรอลมรอก่อนครับ เอาเดี๋ยวใส่หัว copper ครับนี่อันนี้เป็นที่เป่าหม้อน้ำโอ้มันคือต้องเป่าแบบนี้
บ่รู้อ่ะ
มันมันเป่าคางมาได้บ่ครับอ๋อมันเปิดแผงมาได้บ่
มันมันมันใช้ได้ทั้งลมทั้งน้ำสินะ
อันนี้
อ๋อล้างน้ำก็ได้
อ่า
นี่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 
เอาซื้อไว้ซื้อไว้
เออว่าเป่าแผงหม้อน้ำเป่าสิเลยเนาะจวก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 
เออ
ซื้อมาตอนไหนเนี่ยคือใหม่ๆเลยนี่
ไม่ไหมหัวกะแกะ
เพิ่ง
สั่งสั่งมา
สั่งมาว่าหันบ่
เอา เขาเฮ็ดแบบไหน
เอา ใส่เลยลูกพี่ ไปเป่าของเครื่องหมดละ
มันมันมัน
เออ
เอา
เอา
เอ๊ะวาวไปเปิดวาล์วนู่นกัน
นี่เดี๋ยวพาไปชมครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เปิดดิเปิดลมเออนี่ลมมันจะออกข้างๆ
เป่านี่เบิ้ง
มันแห้งอยู่บ่เฮ้ย
แห้งแห้งแห้ง
อุ้ยแห้งดิเป่าเป่าเป่านี่ดิ
แห้ง
โอ้ฝุ่นแม่มฝุ่นไงกุบ
จ้าเรียบพร้อม
ไป
ไฟมีไฟบ่
เอา ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อย หม้อน้ำตันครับ
ไหนโชว์ผลงานหน่อยสิ
นี่มันเป่าข้างๆเอามันเปิดแผงว่าไรมันว่าลูกพี่ ฮะ นี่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 แง่ลงไปสิเลยเหรอหูมันอยู่ทางไหน
นี่เราใช้มาดูแก๊สใส่กันปุ๊บจะมีใส่ลมได้
เออนี่
โอ้ยเนี่ยเปียกกันนาลูโอ้ย
โอ้
เปิดแรงก็ได้แล้วแต่เราจะ
โอ้ครับ
เปิดแรงๆเลย
เปิดวาล์ว
ไปเลยโอ้
เปิดแห้งๆอ่ะ
ว่าหม้อน้ำตัน อันนั้นเป่า
ไม่ใช่เป่าไปทางนู้นเหรอ
ผมไปทางนู้นเลย
ฮะ
โอ้ นี่ เออแบบนี้ก็ดีเนาะ
เออเจ๋วเลย
โอ้ยถ้าเสียบเสียบล้างหม้อน้ำได้เลยเนาะ
ได้มันมันมาเติมน้ำได้
เออ
ได้ได้ได้
ด้วยดิเออ
เนาะ
อยากเอาน้ำใส่อ่ะ
มีมีหอดน้ำยามาผมเลย
เห็นปะเออเติมน้ำนี่ย่ามนั่นล้างตอนเช้าๆเนาะ
น้ำยาน้ำยาล้าง อืม
ตอนแรกก็ได้
ตอนแรกเหรอ
เออล้างตอนแรก ล้างหม้อน้ำเจ๋วเลยครับ เข้าซอกน้อยๆนี่สบายเลย
กูออกหมดได้ได้นี่
โอ้ยออกหมดแล้วเนาะ
หกล้อก็ใช้ได้เด้
เออน่าทำอ่ะน่าใช้เออ
เนาะ อันนี้เขาสั่งมาเปล่า
ฟังมาฟังมา
ใช่ใช่ เออน่าใช้เนาะเพราะว่ามันเป่าเป่าถึงดีเลย
เออ เป่าหม้อน้ำนี่สบายเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยหม้อน้ำด้วยเนี่ยนะ รถ รถหกล้ออ่ะ
เออ
ไม่ต้องเป่ายากไง
แต่แมคโครนี่แหละมันเป่ายากไงมันแคบไงเนี่ยเป่าเงี้ยสะอาดกว่า
เออ
อันไหนโมน้ำอันนี้บ่
อันนี้หม้อน้ำนี่
โอ้อันนั้นยังวะ
อันนั้นแผงแอร์
ปล่อย เออ
แล้วก็อินเตอร์หรือเปล่าแม่นบ่
อืม
นี่ลูกพี่ ยัดหู้นี่หรือเปล่า เป่าออกสิ
เอาได้บ่วะ
เป่าได้หู้นั่นแหละได้บ่
รู้ว่านี่
อืม
ยอดเลยครับ ตัวเป่า
เออนี่เข้าแคบๆแบบนี้สบายเลย แล้ว อืมเกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นนะ
ผมเคยเห็นเขารีวิวในนี่อยู่
ใช่ไหม
แต่เห็นรีวิวเขาเอาใส่น้ำไงไม่ได้ใส่ลม
อ๋อใช่ไหม
เอามันใส่มันใส่ได้ทั้งน้ำเลย
เออน้ำก็ใส่ได้ลมก็ใส่ได้
น้ำก็ได้ลมก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แคบๆนี่ แจ๋วเลยครับ เครื่องฮีท
อันนี้เครื่องนี้ครับหน่วยปั๊มลมเร็วก็ต้องเดินทางมา
เอาไปได้เจอกันคลิปหน้าแล้วครับผมสวัสดีครับ แม่มเป่าดีขนาดวะ
พี่พี่ แซม
จัดเลยเดี๋ยวต้องจัดแล้ว
พี่ใช่ไหม
เอาไว้
เป่ารถหกล้อสบายเลยได้นี่
เออเป่าสบายเลย
เนาะ แล้วรถ